สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ กระผมเท่านินจาพารวยนะครับ ก็กลับมาพบมาเจอกับท่านอีกแล้วนะครับ ทางช่องเท่านินจาพารวยนะครับ ครับวันนี้อาจารย์จะมานำเสนอ อา เลขท้ายนะครับสองตัวครับ เลขท้ายสองตัวหมุนหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นเลขล่างนั่นเองนะครับ วันนี้อาจารย์จะนำเสนออีกสองสูตรนะครับ สองสูตรนี้นะครับ มันจะชนได้น้อยมากนะครับ วันนี้เราจะฟันธงตัวเดียวนะครับอ่ามาดูครับเราจะฟันธงตัวเดียวครับ อย่าลืมนะครับท่านสมาชิกเข้ามาแล้วก็ฝากด้วยนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามช่องเท่านินจาพารวยเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไว้แบ่งปันข้อมูลและแนวทางซึ่งกันและกันต่อๆไปนะครับ ฝากด้วยก่อนอื่นอาจารย์ขอฝาก คำเตือนของทางช่อง YouTube นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังทางสถิติของตัวเลขตามความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณของท่านนะครับ โปรดใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมข้อมูลทุกๆ ครั้งนะครับ และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจที่จะนำข้อมูลไปใช้ทุกๆ ครั้งด้วยนะครับ มันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับครับอ่ะมาว่ากันเลยนะครับ ชนเด่นล่างนะครับ เอาอีกสัก ชุดหนึ่งนะครับอ่าเอาอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสูตรอาจารย์บอกท้ายคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกๆ ครั้งที่อาจารย์นำมาเสนอนะครับ อาจารย์ก็จะมีสูตรมาให้ทุกๆ ครั้งนะครับ วิธีคิดนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ไอหมายเลขหนึ่งหรือว่าชุดที่หนึ่งนี้นะครับอาอาจารย์ขอบอกก่อนว่าอันนี้นะครับเป็นตัวเลขเด่นที่อาจารย์ได้รวบรวมมาจากซองที่อาจารย์ติดตามอยู่เป็นประจำนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้มาจาก ซองนะครับ คือสรุปมาจากซองเลขเด่นนะครับ เป็นซองที่อาจารย์ติดตัวอยู่ติดตามอยู่เป็นประจำนะครับ ครับเพราะว่าอาจารย์เนี่ยครับศึกษาทุกทุกอย่างนะครับ ศึกษาทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอง ไม่ว่าจะเป็นหนังสือนะครับ อาจารย์ติดตามแล้วก็ ซอกซอกนะคัดเน้นข้อมูลมาให้นะครับ ครับเผื่อว่าจะได้นำมาแบ่งมาปันท่านสมาชิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากหนังสือหรือซองนะครับ อาจารย์ก็จะค้นคว้าอยู่เป็นประจำเพราะอาจารย์มีทีมงานของอาจารย์อยู่นะครับ ครับอันนี้เป็นสูตรนะครับสูตรอาจารย์จะนำเสนอให้ตอนท้ายคลิปนะครับ มาดูกันเลยครับ อาจารย์จะชนตัวชนเป็นตัวอย่างให้ สักสี่ห้างวดนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาในรอบนี้นะครับ ครับก็สูตรที่หนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นแนวทางเลขจากซองเด็ดๆเลยนะครับ อันนี้อาจารย์ติดตามอยู่เป็นประจำนะครับ ก็เลยนำมาแบ่งปันนะครับ อ่าได้หนึ่งห้าเจ็ดนะครับหนึ่งห้าเจ็ดอันนี้เป็นสูตรนะครับ สูตรนี้ได้สาม สี่ ห้านะครับ เลขที่ออกคือหนึ่งห้านะครับ เลขตัวชนในนี้นะครับ ชนตัวเดียวครับ ชนเลขห้านะครับ อาจารย์จะ นั่นให้ดูนะครับเอาสองเอาสองสองสูตรนี้ชนกันนะครับอันนี้เป็น เด่นรวมมาจากซองนะครับอันนี้เป็นเด่นที่ ใช้สูตรทำออกมานะครับคิดคำนวณออกมานะครับงวดนี้นะครับหนึ่งห้าเจ็ดชนห้าตัวเดียวครับชนห้า นะครับชนห้าตัวเดียวนะครับเม็ดเดียวนะครับเลขออกอะไรครับออกหนึ่งห้าอ่าเข้าครับ ครับ ส่วนซองนี้นะครับ ก็ใช้ทั้งหมดสอง สามซองรวมกันนะครับใช้ทั้งหมดสามซอง อ่ะสี่ซองนะครับสี่ซองทั้งหมดนะครับ ทีมงานกระซิบบอกว่าสี่ซองเอาสี่ซองนะครับเราคัดมาซองเด็ดๆที่เราใช้เราติดตามอยู่นะครับก็แบ่งปันกันไปครับ อย่าลืมนะครับท่านใดที่ชอบแนวทางแบบนี้นะครับอาจารย์จะนำมาแบ่งปันท่านนะครับมีทั้งข้อมูลที่รวบรวมจากซองรวบรวมจากหนังสือนะครับที่อาจารย์อ่านเป็นประจำครับค้นคว้าเป็นประจำแบ่งปันกันไป ครับงวดถัดมานะครับเลขออกเจ็ดศูนย์นะครับมาดู มาดูตัวที่ชนนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับศูนย์ สอง เจ็ดนะครับชุดที่สอง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับเลขชนเม็ดเดียวนะครับชนเม็ดเดียวศูนย์ครับ ชนศูนย์ครับ เลขออกอะไรครับเลขออกเจ็ดศูนย์นะครับนี่ครับ แนวทางรวบรวมมาจากซองออกสองตัวนะครับคือเจ็ดศูนย์ ครับแล้วงวดถัดมานะครับงวดถัดมา ชุดนี้นะครับได้สอง สี่ หกนะครับชุดที่รวบรวมมาจาก ซองที่อาจารย์ติดตามประจำนี้นะครับมันจะได้สอง สี่ หกนะครับแล้วก็ชุดนี้นะครับได้สาม สี่ ห้า หกนะครับ สาม สี่ ห้า หกทีนี้เรามาดูครับสองชุดชนกันอะไร อันนี้จะชน ชนสองตัวนะครับชนสี่กับหกนะครับ นี่ครับ วันนี้ชนสองตัวนะครับชนสี่กับหกนะครับเลขมาคู่ครับมาทั้งสองตัวครับออกหกสี่นะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวออกหกสี่นะครับ เอางวดถัดมาครับ งวดถัดมาก็คือ เลขออกศูนย์แปดนะครับ ชุดที่รวบรวมมาจากซองสถิตินี่นะครับ ได้แปด สาม ห้านะครับ แล้วก็ที่มาจากสูตรนะครับได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ งวดนี้ชนอะไรครับ อ่าชนแปดครับเม็ดเดียวนะครับ นี่ครับเม็ดเดียวอีกแล้วนะครับงวดนี้นะครับเม็ดเดียวแปดครับชนแปดตัวเดียวนะครับออกศูนย์แปดนะครับถูกนะครับ ถูกครับถูกเลยนะครับอันนี้เป็นสูตรนะครับอันนี้รวบรวมมาจากซองเด็ดๆนะครับที่อาจารย์ติดตามหรือค้นคว้าอยู่เป็นประจำนะครับ เอามาถัดมาเลยครับงวดถัดมาเลยนะครับท่านจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากมายนะครับ ถัดมาก็คือเลขออกหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสี่นะครับที่รวบรวมมาจากแนวทางของซองนะครับ รวบรวบรวมซองมาได้สาม สี่ หกนะครับอันนี้เลขจากซองนะครับ สองเลขเด่นแนวทางเลขเด่นสาม สี่ หกแล้วก็มาชนกับสูตรนี้นะครับอันนี้สูตรคำนวณออกมาได้หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่างวดนี้ชนสองตัวนะครับชนสองตัวชนสามกับสี่นะครับอ่าชนสามกับสี่นะครับชนสองตัวนี่ครับสามกับสี่ เลขที่ออกหนึ่ง สี่นะครับ งวดที่ผ่านมานี่นะครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่แหละครับ นี่ครับ เลขที่ออกคือหนึ่ง สี่นะครับ อาทีนี้นะครับ งวดต่อไปนี้นะครับ เลขที่รวบรวมนะครับข้อมูลมาจากซองนะครับ นะครับอันนี้เอามาจากซองนะครับทั้งสี่ซองนะครับเรารวบรวมมาไว้ตรงนี้นะครับได้ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับ งวดที่จะถึงนี้ครับคืองวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับเป็นงวดสุดท้ายของปีหกห้านั่นเองครับอาจารย์รวบรวมมาไว้ให้แล้วนะครับตรงนี้นะครับ ใช้ทั้งหมดสี่ซองนะครับก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สามนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สามและทีนี้สูตรเราคิดคำนวณออกมาสูตรนี้คิดได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ งวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเลขชนกันเม็ดเดียวศูนย์ มาไหม นี่ครับ นี่แหละครับ เลขทั้งสองชุดนี้นะครับประจำงวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อันนี้รวบรวมจากซองใช้ทั้งหมดสี่ซองได้ศูนย์ หนึ่ง สามอันนี้ คิดค้นมาจากสูตรนะครับทำสูตรออกมาได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ เลขที่ชนกันเลขเด่นนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวหมุนหนึ่งครั้งหรือเลขล่างนั่นเองชนเม็ดเดียวศูนย์นะครับจะมาไหมนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับให้ท่านสมาชิกนะครับเก็บไว้คิดเก็บไว้พิจารณากันนะครับว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าอาจารย์ก็คิดค้นไปตามหลักการทางสถิติตามความน่าจะเป็นเท่านั้นแหละครับแล้วก็อาจารย์ก็พยายามรวบรวมข้อมูลมาจากทั้งหนังสือมาจากทั้งซองที่อาจารย์ใช้อยู่หรือติดตามค้นคว้าอยู่นะครับ เพราะว่าอาจารย์เป็นคนชอบศึกษาชอบอ่านชอบเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นหนังสือไม่ว่าจะเป็นซองไม่ว่าจะเป็นสูตรนะครับอาจารย์ก็จะหมั่นศึกษาค้นคว้าเรื่อยไปนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับก็เอามาให้ท่านสมาชิกท่าน เอฟ ซี ได้แบ่งปันกันรับชมนะครับอย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ถ้าท่านถูกใจนะครับหรือว่าชอบใจแนวทางของอาจารย์เท่านินจาพารวยนะครับของช่องเท่านินจาพารวยอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับช่องนี้นะครับ กดติดตามไว้เยอะๆนะครับเพื่อที่เราจะได้ มีช่องเท่านินจาพารวยไว้แบ่งปันข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับ <coughs> ทานอภัยนะครับ อาทีนี้มาดูสูตรนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่สูตรนะครับไม่ใช่สูตรนะครับย้ำนะครับไม่ใช่สูตรนะครับเป็นเลขเด่นที่อาจารย์รวบรวมมาจากซองที่อาจารย์ใช้เป็นประจำนะครับติดตามมาเป็นประจำค้นคว้ามาเป็นประจำนะครับทั้งซองทั้งหนังสืออาจารย์ก็ค้นคว้ามาตลอดก็มาแบ่งปันกันตรงนี้อันนี้เป็นสูตรเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูสูตรกันนะครับวิธีคิดวิธีทำนะครับ ง่ายๆครับสูตรมันก็ไม่ยากหรอกครับมาชมกันตรงนี้เลยนะครับอันนี้เป็นสูตรวิธีคิดครับ ทานอภัยนะครับนิดนึงนิดนึงอ่านี่ครับมาแล้วครับวิธีคิดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับวิธีคิด นี่ครับ วิธีคิดนะครับ ให้ใช้หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างของงวดที่เพิ่งจะออกไปนี่แหละครับครับให้ใช้หลักหน่วยล่างมาบวกกับเลขสามนะครับ ให้ใช้หลักหน่วยล่างบวกกับเลขสาม งวดนี้นะครับหลักหน่วยล่างคือสี่นะครับบวกกับเลขสามคงที่นะครับมันก็จะได้เท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดแล้วยืดไปเลยครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งไปเลยครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นี่ครับได้อย่างนี้นะครับแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับอ้าวท่านใดสนอกสนใจก็แคปเอาไว้ใช้นะครับถ้าเผื่อท่านอยู่ว่างๆอยากจะคิดทบทวนนะครับอยากจะทดลองใช้สูตรดูก็ไปคิดทบทวนกันดูนะครับวิธีมันมีแค่นี้นะครับ ทีนี้อาจารย์ฟันไปแล้วนะครับว่ามันเป็นศูนย์นะครับมันชนกันที่เลขศูนย์ทีนี้อาจารย์จะสมมุติสมมุติว่าถ้าสูตรทั้งสองชุดนี้เดินนะครับชนศูนย์เม็ดเดียวถ้าตัวชนมาอาจารย์สรุปให้เลยครับงวดนี้ฟันกันไปเลยนะครับฟันธงไปเลยนะครับสี่ชุด อาจารย์จะทำแบบนี้ครับ อาจารย์จะทำแบบนี้นะครับ อาจารย์ใช้สองสูตรที่เดินดีของอาจารย์ที่ค้นคว้าไว้อยู่นะครับ นี่ครับอาจารย์ติดตามมาอยู่เพราะว่าทั้งสองสูตรนี้ไม่มีเลขศูนย์นะครับอาจารย์จะเอาศูนย์มาจับคู่ตรงนี้เลยนะครับ อาจารย์จะเอาศูนย์มาจับคู่ตรงนี้เลยก็จะจับแบบนี้นะครับ ก็คือนะครับ อ่าศูนย์หนึ่งนะครับ อ่าประธานอภัยนะครับปากกาไม่ค่อยชัดศูนย์หนึ่งอ๋อไม่ได้เอาใหม่ครับทานอภัยครับสีแดงไปเลยเอา รางวัลที่หนึ่ง <laughs> ศูนย์หนึ่งอ่าศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็ ศูนย์สองอ่านะครับ แล้วก็ อ่าศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์สี่นะครับปากกามันอยู่ไกลมือนะครับประธานอภัยก็เลยใช้สีแดงแทนเลยนะครับจับคู่ให้เลยครับอาจารย์จับคู่ให้เลยนะครับถ้าสมมุติว่าศูนย์มานะครับอ้าวสมมุติว่าศูนย์มา เนี่ยครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ชนกันที่ศูนย์เม็ดเดียวถ้าศูนย์มาจับตรงนี้ครับเอาเลยครับถ้าศูนย์มานะครับจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยครับ ได้ตรงนี้เลยนะครับได้ตรงนี้เลย นี่ครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่กลับตัวด้วยครับอาจารย์นะครับมั่นใจนะครับว่าถ้าเป็นศูนย์มานะครับตามความน่าจะเป็นนะครับ น่าจะเป็นไปได้ก็คือนี่แหละครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ กับก็ขอฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอาจารย์ด้วยนะครับช่องเท่านินจาพารวยนะครับครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณและก็ขอสวัสดีทุกๆท่านครับสวัสดีครับ